เราจะสามารถทำงานให้เสร็จทุกอย่างที่เราต้องการได้อย่างไร คลิปนี้จะมาบอกคุณครับ สวัสดีครับ ผม Dr.OhmChusin นะครับ ผมไปอ่านหนังสือชื่อว่า Finish What You Start นะครับ ซึ่งเขียนโดย Peter Hollins มานะครับ เขาสรุปว่าเราจะสามารถทำงานอะไรก็ได้ให้เสร็จอย่างไรนะครับ เขาสรุปสั้นๆนะครับ การทำงานให้เสร็จคือการค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เหมือนการที่ฝึกกล้ามเนื้อของเรานั่นแหละ ในการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งองค์ประกอบของการทำให้เสร็จมีอยู่ 3 องค์ประกอบด้วยกันนะครับ คือ 1. สมาธิครับ 2 ครับคือการทำต่อไปเรื่อยๆ แล้ว 3 ครับคือการกำจัดสิ่งรบกวนนั่นเองนะครับ มีอยู่ 3 องค์ประกอบนะ คราวนี้ Hollins นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีอยู่ 2 เทคนิคที่เราจะสามารถทำงานให้เสร็จเป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับ ข้อแรกคือการตั้งกฎของตัวเองนะครับ การตั้งกฎของตัวเองนะครับ ตัวอย่างเช่น ตั้งกฎ 3 ข้อนะครับ เอาง่ายๆคือ I want to do I will do I won't do นะครับ I want to do ก่อนนะ ฉันต้องการทำอะไร จุดๆๆๆอันที่ 2 ครับ I will do ฉันจะทำอะไร จุดๆๆๆแล้วอันที่ 3 ครับ ฉันจะไม่ทำอะไร I won't do นะครับ I will not do ฉันจะไม่ทำอะไรอ่ะคุณแบบเฮ้ยไม่เข้าใจอ่ะ การตั้งกฎมันคืออะไร มาดูตัวอย่างกันเลย ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติผมนะครับ เอาตัวอย่างเดิม ผมอยากจะเขียนหนังสือของตัวเองขึ้นมา กฎของผมที่ผมจะตั้งนะครับ การในการที่ทำให้เสร็จทุกอย่าง คำว่ากฎอยากจะบอกว่ามันคือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เนาะ เพราะมันเป็นกฎ หรือภาษาอังกฤษบางทีเขาเรียก rules หรือเขาเรียกว่า manifesto อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมยกตัวอย่างที่ผมเขียนมานะครับ ในกฎของผม ตอนแรกคือผมต้องการจะทำอะไร ฉันต้องการจะทำอะไรใช่ปะฉันต้องการจะมีหนังสือนะครับของตัวเองนะครับ เห็นป่ะ จะต้องการอะไร เห็นแบบเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่มันจับต้องได้อะก็คือหนังสือของเรานะครับ ที่เขียนเสร็จแล้วนะครับ เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะครับ ตัวที่ 2 ฉันจะ I will do อะไร ฉันจะทำอะไร ฉันจะเขียนหนังสือนะครับ ให้เสร็จภายใน 3 เดือนนี้ นับจากตอนนี้ 3 เดือน โอเค นะครับ แล้ว I won't do I will not do ก็คือฉันจะไม่เล่นยกตัวอย่างฉันไม่ทำอะไรอ่ะผมก็อาจจะเป็นฉันจะไม่เล่นโซเชียลมีเดียจนกว่าจะเขียนเสร็จ 1 บท อย่างเงี้ย โอเคไหมนี่คือกฎ 3 ข้อของผม ผมต้องการจะมีหนังสือ ผมจะเขียนหนังสือภายใน 3 เดือนนี้ให้เสร็จ แล้วผมจะไม่เล่นโซเชียลมีเดียจนกว่าผมจะเสร็จวันละบท เห็นไหมได้แล้วนะ 3 ข้อ ซึ่งกฎข้อนี้พอเราตั้งกฎของเรานะ หรือ manifesto นะตั้งเสร็จแล้วเราจะไม่เปลี่ยนแปลงมัน แล้วเราจะทำมันให้เกิดสำเร็จ โอเคไหมนะครับ นั่นคือเทคนิคข้อแรกนะครับ ต่อมาเทคนิคข้อที่ 2 เมื่อคุณคิดจะผัดวันประกันพรุ่ง หรืออาจจะผัดวันในการทำงานต่างๆนะครับ ฮอลลินส์เขาบอกว่าให้ใช้กฎ 10 10 10กฎ 10 10 10 คืออะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนที่จะไปพูดว่ากฎ 10 10 10 จริงๆ 10 10 10 มันคือ 10 นาที 10 ชั่วโมง แล้วก็ 10 วัน เขาบอกว่าคนเราอ่ะมนุษย์เนี่ยนะมีอยู่ 2 โหมด คือโหมดปัจจุบันตอนนี้กับโหมดอนาคต หลักการคือถ้าเราต้องการที่จะมองภาพอนาคตไปไกลๆมากๆเลยนะครับ ว่าเอ้ยถ้าเราทำงานเสร็จแล้วเราจะได้อะไร เห็นภาพชัดเจนนะครับ โหมดปัจจุบัน ของผมยกตัวอย่างนะ โหมดปัจจุบันของผมคืออยากจะเขียนหนังสือให้เสร็จใช่ปะโหมดอนาคตคือผมได้หนังสือแล้วอะได้หนังสือที่จะไปออกเปิดตัวที่งานหนังสือเห็นเป็นรูปร่างอะมองอนาคตนะครับ คราวนี้ถ้าคุณคิดจะผัดวันประกันพรุ่งนะเขาบอกว่ากลับมาเนาะใช้กฎ 10 10 10 10 ตัวแรกคือ 10 นาที 10 ตัวที่ 2 คือ 10 ชั่วโมง และ 10 ตัวที่ 3 คือ 10 วัน ใช้ยังไงกฎข้อนี้นะครับกฎข้อแรกถ้าเราสมมติจะผัดวันประกันพรุ่งในการเขียนหนังสือตอนนี้นะครับให้เราคิดภาพ 10 นาทีก่อน ใน 10 นาทีนี้ถ้าเราไม่เขียนหนังสืออ่ะจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะส่งงานบรรณาธิการไม่ทัน 10 นาทีนี้ นะเพราะอาจจะต้องส่งละนี่10 นาทีเนี่ยต้องเอาสารบัญให้บรรณาธิการดูอย่างเงี้ยนะ10 ชั่วโมงมากถ้าเลื่อนออกไปถ้าสมมติเราเลื่อนเขียนหนังสือออกไป10 ชั่วโมงอ่ะ อาจจะแบบยกตัวอย่างส่งโรงพิมพ์ไม่ทันเลย เพราะว่าจะออกงานหนังสือแล้ว นะครับต่อไปถ้าเราเลื่อนไป10 วันบ้างล่ะ10 วันก็คือแบบถ้าเลื่อนออกไป10 วันอาจจะแบบออกหนังสือไม่ทันเลยอ่ะคือไม่ได้ออกเลย ก็เป็นไปได้ใช่ป่ะครับเพราะฉะนั้นให้เราคิดถึงโหมดอนาคตนะครับว่าเฮ้ย10 นาทีต่อไปอ่ะถ้าไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น10 ชั่วโมงต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว10 วันอ่ะ มันก็จะแบบเห็นภาพเนาะว่าเฮ้ยมันจะไม่ดีมันมากเลยอ่ะคือโหถ้า10 วันนี้คือออกหนังสือไม่ทันเลยนะเราจะไม่ได้อะไรที่เราอยากต้องการดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นภาพเลยชัดเจนมากว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ทำเนี้ยถ้าเราผัดวันประกันพรุ่งอ่ะอันเนี้ยคือผลลัพธ์ที่มันจะออกมามันไม่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับเห็นไหมเนาะเพราะฉะนั้นการคิดแบบนี้ทำให้เราเห็นผลลัพธ์ในอนาคตว่าเฮ้ยเราถ้าเราไม่เขียนหนังสือในอีก10 นาทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับใน10 ชั่วโมงนี้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วใน10 วันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเป็นการสร้างแรงกระตุ้นน่ะให้เราสามารถเขียนหนังสือให้ผมเองอ่ะเขียนหนังสือแล้วก็เขียนทันทีเขียนตอนนี้เลยนั่นเองนะครับนั่นคือสรุปนะครับของ นะครับหนังสือที่ชื่อว่า Finish What You Start นะครับของ Peter Hollins นั่นเองนะครับสรุปนะองค์ประกอบของการที่ทำให้เสร็จนะครับเราต้องมีสมาธิทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จัดการกับสิ่งรบกวนเนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าถึงเทคนิคผมไปเล่าเรียบร้อยแล้วแหละว่า2เทคนิคในการทำงานให้มันเสร็จอ่ะก็คือ1ตั้งกฎของตัวเองนะครับฉันต้องการทำอะไรฉันจะทำอะไรแล้วก็ฉันจะไม่ทำอะไร โอเคไหมต่อมาถ้าคุณคิดว่าคุณจะผัดวันประกันพรุ่งให้คิดถึงภาพอนาคตนะครับ โดยใช้กฎ 10 10 10 กฎ 10 10 10 นะครับ 10 ตัวแรกคือ 10 นาที ถ้าผ่อนผันไป 10 นาทีจะเกิดอะไรขึ้น 10 ชั่วโมงจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว 10 วันโหมันยิ่งใหญ่ผลลัพธ์มันจะแบบห่วยไปเลยนะ 10 วันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เอาเทคนิคนี้ไปทำนะ แล้วก็ใครชอบนะครับ หนังสือสรุปต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ productivity ก็อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้นะครับ โอเค คราวนี้ผมไปแล้ว บ๊ายบายครับ